ริชาร์ลิซอนกองหน้าท็อตแนมฮอสเปอร์ออกมาแสดงความไม่พอใจต่อการรายงานข่าวที่ระบุว่าตนเป็นหนึ่งในนักเตะที่ต่อต้านอันโตนิโอคอนเต้กุนซือชาวอิตาลีจนทำให้ทัพไก่เดือยทองปลดออกจากตำแหน่งโดยยืนยันว่าให้ความเคารพในตัวของนายใหญ่รายนี้เสมอริชาร์ลิซอนเปิดเผยว่าการตำหนิผมในเรื่องของฟอร์มการเล่นในสนามเป็นสิ่งที่ผมรับได้แต่การมาพูดเรื่องโกหกเป็นสิ่งที่ผมรับไม่ได้ผมให้ความเคารพคอนเต้เสมอเขาช่วยผมเยอะมากในการทำงานที่สเปอร์และต่อให้เราจะมีปัญหากันเราก็พูดคุยปรับความเข้าใจกันดาวยิงทัพแซมบ้ากล่าวต่อว่าผมไม่ได้เป็นผู้นำในการต่อต้านเขาเลยและความเป็นจริงมันตรงกันข้ามกันด้วยซ้ำผมรู้สึกเสียใจที่ตนเองไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้ดีตามที่เขาคาดหวังตอนนี้เขาออกจากทีมผมส่งข้อความไปหาเขาเพื่อขอบคุณสำหรับทุกอย่างและอวยพรให้เขาโชคดีในอนาคต